กลางน้ำด้วย ล่มเลยล่มเลย
อ่า สวัสดีครับ วันสุดท้ายแล้ว ก็เพิ่งตื่นกัน อาบน้ำกันเสร็จ
ตายอยู่เนี่ย
ก็เลยลงมาเดินเล่น อันนี้เกต
ไว้
ไหวไหม ผมคุยกับใครวะ คุยกับใครวะ
คุยกับน้ำตาล
ใช่เหรอ <laughs> บรรยากาศชิลมากๆเลยครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นที่พักก็เดินขึ้นไปอีกนิดนึงก็ถึงเลยนะครับ อันนี้เป็นบาร์ของที่นี่ โอเคครับ